สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสอนรามเทพิทักษ์ครับ
ผมแตงโมพรหมวิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยด้วยครับผม
บอลไทยใช่เลย ถูกต้องครับ สัปดาห์นี้เนี่ยไทยพรีเมียร์ลีกยังเตะกันต่อเนื่องเลยนะฮะแต่ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอลพี่หนุ่มครับเราก็ต้องคุยกันถึงเรื่องฟุตบอล
ครับ แน่นอน
นะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของฟุตบอลฮะ
เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนชอบกีฬาฟุตบอลครับ
ใช่ครับและเราจะพูดคำว่าฟุตบอลกันทั้งรายการเลยวันนี้
ครับ ใช่ครับฟุตบอลครับ
<laughs> ห้ามกันบ้าง
ฮะ ครับ
แม่คือไม่ท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงอะถ้าพูดถึงฟุตบอลคุณก็ต้องแน่นอนแหละคุณก็ต้องเตะฟุตบอลถูกไหม
ใช
และลูกบอลเนี่ยนะฮะ
่
สำคัญมาก
สำคัญมาก
พี่เริ่มเล่นบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมตั้งแต่จำความได้นะประมาณสัก4
ครับ
ขวบอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยพี่เริ่มเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ผมนี่แตงนี่9 ขวบ 10 ขวบแล้วนะพี่
ครับประมาณ 3-4 ขวบนี่ผมก็เริ่มเล่นบอลแฝดแล้วนะ
ตายแล้ว
เคยเห็นบอลแฝดไหม
มาแล้วเหรอ3-4 ขวบพี่มาแล้วเหรอ
มามันติดตัวมาเลยฟุตบอลเนี่ยบอลแฝด
โอ้ตายตายตาย
เล่นบอลแฝด
พี่เล่นยังไงอ่ะ
ฮะดอกเอาดอกดอกเอาดอกดอกตุ๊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 กบอลแฝด
อ๋ออย่างนั้นเลยมีหน้าล่ะทักษะดีคล่อง
ทุกวันนี้ก็เล่นนะ
ทุกวันนี้ยังเล่นอยู่
เล่นเปล่าเล่นเป็นเปล่า
เล่นยังไงพี่ทุกวันนี้
เอ้ยเดี๋ยวสอนให้ง่ายๆพี่ดอกซ้ายขวาได้ขวา
มั่นใจใช่ไหมที่พูดเนี่ยฟุตบอล
control มั่นใจ
อ๋อเหรอ
โตขึ้นมาอีกหน่อย
ของโตขึ้นมาอีกหน่อยเล่นอะไรครับ
7-8 ขวบ
เล่นอะไร
บอลพลาสติก
อ๋อบอลพลาสติกบอลพลาสติกนี่ชอบมากสมัยที่ผมตอนนั้นเนี่ยที่เล่นบอลพลาสติกนะฮะ
ครับ
คนที่ดังที่สุดที่เตะลูกไซด์โค้งได้ดังมากๆตอนนั้น
คือ
โรเบโตคาร์ลอส
โอ้โห
โรเบโตคาร์ลอสซายมหัศจรรย์ยิงไปกำแพงตั้งนี่ยิงพืดพืดโอ้โห
บราซิล้
พี่เอ้ย
นั่นลูกไซส์เหรอ นั่นลูกไซส์โค้งเหรอนี่คุณนะนี่มันลูกสี่เหลี่ยมคางหมูนะ
ฮะ
คุณ โรเบโตคาร์ลอสยิงยังไง
เดี๋ยว ถ้าผมทำอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็ไม่เห็นภาพหรอกว่ามันเฮ้ยมันโค้งมันเลี้ยวนี่กำแพงตั้งนี่ปืดปืดนี่โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเห็นภาพไม่ต้องลีลาให้มันเยอะ
ฮะ เห็นภาพ โรเบโตคาร์ลอสยิงลูกนี้ได้เหรอ แต่บอลพลาสติกพี่หนุ่มแบบจะบอกแตงโมว่ามันไม่ดีอย่างนึง
เออ ครับ ยังไง
คือมันเตะมัน แตกเร็วอ่ะ
ฮะ
ตอนนั้นพี่ 7-8 ขวบโหแป๊บเดียวแป๊บเดียวแตก
แตกเลยเหรอตายแล้วบางทีผมแค่เห็นลูกฟุตบอลผมแตกเลยนะพี่ฮะ
จริงป่ะ
เออโอ้โห
โอ้โหนี่เราคุยกันเรื่องบอลล้วนๆเลย
<laughs> เรื่องฟุตบอลนี่แหละ
แล้วพอพี่โตขึ้นมาหน่อย
ครับ
ครับบอลพลาสติกพี่เลิกเตะเลยแตกเร็ว
อ๋อเหรอ
มาเตะบอลหนัง
เอาเตะบอลหนัง
แตกช้าหน่อย
แตกช้าหน่อย ลักษณะว่า
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึก
หนังมันด้านขึ้น หายใจ อ๋อ ลักษณะว่าบอลหนังเนี่ยจะหนังด้านขึ้น
ใช่
มันมีหนังพิเศษด้วยนะ
หนังอะไรฮะ
หนังแก้วโอ้โห
โอ้โห เหรอ
คือแบบลื่นมากอะ
หนังแก้วนี่ไม่เท่าไหร่นะ
หนังแก้วลื่นมาก
แต่ถ้าหนัง
แล้วมันจะนูนๆหน่อย
แก้วนี่ยังไม่เท่าไหร่
แล้วต้องหนังอะไร
หนังแผ่นเนี่ย อันนี้แตกเร็วเลย
แม่เชื่อไหมผม
ฮะ
อาจจะเกิดหลังพี่แต่ผมนะหนังแผ่นนี้โอ้ยมีหลายแผ่นเลยแหละ
วันนั้นไปที่บ้านนี้หยิบมาดูก็เกรงใจอยู่แหมจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ตายแล้วพี่ คือแต่ผมชอบนะเมื่อก่อนคือแบบอังกฤษดังใช่ไหมพี่ลิเวอร์พูลกำลังดังเลยตอนนั้น
ใช่ใช่
ผมไม่ดูแถวนั้นหรอก
ดูเลยฮะ
ผมดูแบบบอลหนังแผ่นญี่ปุ่น
โอ้โห บอลญี่ปุ่นบูมแล้วเหรอ
อีคือเลยอ่ะ
อีคือเลยเหรออีคือนี่แปลว่าอะไรอ่ะฮะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าอีคืออีคือตลอดเลย
อีคือว่า เวลาเตะบอลต้องร้องเลยเนอะ
เคมูจิ
โอ้
ฮะต้องอย่างนี้
มิยาบิ
อย่างนี้เลยนะ
เตะแล้วจะมิยาบิไหม
อย่างนี้เลยแล้วแต่
บักบัก
เตะบ่อยมันจะปิ
ฮะ
คือมันจะมีปูดออกมา
คือที่เราเอาเรื่องลูกฟุตบอลมาพูดกันวันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นนะโง
ใช่ พี่จะเข้าประเด็นแล้วเหรอผมยังติดใจบอลพลาสติกกับบอลหนังพี่อยู่เลยนะ
นะเอาเรื่องขยี้ให้แหลกเลย คุณติดใจเรื่องอะไร คุณถามผมมาเลยผมเป็นพี่ชายคุณผมตอบไปผมรู้
ได้หมดเลยเหรอพี่
ผมตอบให้เลย
ไม่หรอกโอเคโอเคจบก็ได้แต่จะบอกว่า บางทีก็เตะบอลหนังเนี่ยเตะเท้าเปล่าหรือเปล่า
เตะบอลหนังเนี่ยแตกช้านะ แต่ถ้าเตะบอลหนังบ่อยๆเนี่ย
ครับ
ไปเตะบอลพลาสติกก็แตกเร็วอยู่เหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับผม
อารมณ์เดิมกลับมาเลย
อารมณ์เดิมกลับมา
พั กพอแล้วล่ะผมว่า
เอาพัก แล้วอย่างที่บอกกันไว้วันนี้เราจะคุยแต่เรื่องฟุตบอล
ครับ
นะครับ
อ่ะก็เลยหยิบประเด็นเรื่องของลูกฟุตบอลเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้ลองวิเคราะห์กันหน่อยผมว่า
ครับ
หลายๆคนแฟนคลับของบอลไทยใช่เลยของเราเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะฮะแล้วเวลาคนที่เจอผมเนี่ยก็จะพูดถึงว่าเนี่ยหยิบประเด็นดีนะอ่ะคราวนี้ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
ช่วยกันหน่อยครับ
คุณลองคิดส่งมาได้นะฮะทาง Facebook Twitter อะไรของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าจริงๆแล้วลูกฟุตบอลเนี่ยที่เป็นในใช้ในการแข่งขันเนี่ยมันมีผลน้อยขนาดไหนพี่มีผลปะ
มีเลยครับ
มันมีผลกับพี่ยังไง
คือถ้าเกิด ลูกฟุตบอลเนี่ยน้ำหนักมันไม่ได้เนี่ย บอลมันก็นิ่ม บางทีเตะแล้วมันไม่ได้น้ำหนักที่เรา
บอลนิ่มรู้สึกไง
บอลนิ่มก็ ไม่คุณบอลนิ่มก็ต้องทำให้มันแข็งก่อนไงเอาก็ต้องดอกก่อนเนี่ย
ต้องเดาะก่อนเลย
เดาะให้มันแข็งหน่อย
มั่นใจว่าเราเข้าเรื่องแล้ว
ปั๊มลมปั๊มลม
ไม่คือจริงๆนะผมส่วนตัวที่เล่นบอลนะถ้าบอลนิ่มเตะไม่มัน คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเตะไป
มันไม่พุ่งอ่ะ
มันไม่พุ่ง มันจะต้องบุกแล้วก็กว่าจะไป
ครับ แล้วถ้าเกิดบอลแข็งเกินไปอ่ะ
เจ็บตีนไหม
คุณคำว่าตีนคำว่าตีนไม่ต้องมองหน้าพี่
ฮะ
หันไปทางนู้น
เจ็บเท้าเจ็บเท้า
อย่าหันมาทางนี้ ฮะ
คือก็เอาพี่พูดถึงว่าบอลแข็งก็เจ็บเท้านักบอลไม่กล้าหม่ง
ครับผม
บงไปเนี่ยโอ้โหนึกว่าพีคพัทรัสยานะฮะ
อะไรนะฮะ
ปูดออกมาอย่างนี้เลยฮะหัวเนี่ยฮะ
นี่ก็จะบอกให้ว่ามีโค้ชนะครับ
ครับ
นะฮะต้องบอกว่าโค้ชระดับประเทศ
ครับ
นะฮะสองท่านด้วยกันจากสองสโมสร
ครับ
ก็ออกมายืนยันแล้วว่าฟุตบอลนะครับ
ครับ
ต้องเป็นของไนกี้เท่านั้น
โอ้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถึงจะเป็นมาตรฐานที่ดี
เป็นชื่ออื่นไม่ได้เหรอแบบ
เป็นไนกี้นะครับ
ลูกฟุตบอลแบบ นำเข้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็คือเนี่ยฮะก็คือต้องขออนุญาตอ้างชื่อว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับ
ครับผม
ก็คือโค้ชแท็กนะครับอรรถพลบุษปาคมนะฮะของบุรีรัมย์กับโค้ชเฮงนะครับคุณวิทยาลาหกุลนะฮะ
ครับ ครับ
ของชลบุรีก็เพิ่งออกมายืนยันว่าฟุตบอลเนี่ยยี่ห้อของไนกี้เนี่ยนะฮะมันได้มาตรฐานมากที่สุด
ครับ หรอ
ใช่แต่ทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยเขาได้จดทะเบียนไปแล้วว่าให้ใช้เป็นลูกฟุตบอลของแกรนด์สปอร์ต
หุ้ยมันเซ็นสัญญาเลยนะผมจำได้เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยใส่เสื้อรู้สึกจะเป็นไนกี้เมื่อก่อน
ใช่ ครับผม
ก็เปลี่ยนมาเยอะแหละ
เป็นแกรนด์สปอร์ตเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ
ครับ แต่ก็ยังมีการเอามายืนยันนะฮะโดยโค้ชทั้งสองท่านบอกว่า
ครับ
บอลแกรนด์สปอร์ตเนี่ยเตะก็แตก
อ๋ อเหรอ
ครับ
ไม่เขาบอกว่าตามข่าวเลยนะนี่เดี๋ยวดูภาพเลยนี่ขึ้นมาแบบนี้
ฮะ
คือบอลแกนสปอร์ตแตกเป็นอย่างนี้เลย
คืออันนี้ผมว่าโทษลูกบอลก็ไม่ได้นะ
อาจจะโทษอะไรอ่ะ
ก็ต้องโทษนักเตะอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขาเตะกันแรงขึ้นเนี่ย
เตะกันแรงเฮ้ยเตะกันแรงไปเลิกเตะดิอย่างเงี้ย
โรนัลโดอ่ะครับที่ลูกบอลมันส่ายเตะแรงเปล่า
แรง
เนี่ยโอ้โหนี่
ใช่คืออันนี้ผมว่านะคือบางทีในลูกฟุตบอลก็ต้องบอกว่าเขาอันนี้ผ่านมาตรฐานฟีฟ่าอะไรอย่างนี้เลยนะ
ฮะ ถูกต้องครับ
ผ่านมาได้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นบางลูกหรือเปล่าหรือไง
ผมว่าบางลูก
คือจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเราไม่บอกแล้วกันว่าลูกนี้ดีลูกนี้ไม่ดียี่ห้อนี้ดีไม่ดีนะฮะก็แล้วแต่คนชอบแต่
ฮะ
ลูกฟุตบอลมีปัจจัยสำคัญในการเตะ
แน่นอน
โกเนี่ยรับไม่ได้
ฮะ
นะฮะคือแบบ
นี่ถ้าเกิดตรงช่วงที่แตกเนี่ยไปเด้ง ผิดเหลี่ยมไหมนะ
ตรงตะโหนดหินนะฮะ
อะไรนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ก็เวลาส่วนมากสนามบ้านเรามันจะมีตะโนดหินนิดนึง
ไม่ออกเสีย ออกตั้งแต่คุณเป็นคุณอยู่เอฟเป็นคุณ
ครับ
ส
มันจะมีจังหวะแบบนี้ไง
สับคุณมีจังหวะตะโนดอะไรนะ
<laughs> ตะโนดหินนะ
ตะโนดหินฮะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเห็นเขาเล่ากันมาคือแบบถ้ามันยิงมาแล้วมันเกิดโดนหินฉลับเงี้ยพี่ปึ้งเฮ้ย
ตะโนดหิน ครับ โกไปคนละทางเลย
อย่างนี้มันจะมีปัญหาหรือเปล่าไง
โอ้โห ปึ๊บไป
ลูกฟุตบอลนี่มีปัจจัยสำคัญเลยนะฮะ
ผิดพลาดเลย แล้วถ้าเกิดปวดปูดอย่างนี้นะโยนมานะโดนตะโนดหัวนะ
โอ้ย
โนอีก
งานเข้าเลยพี่ นี่แหละถึงบอกไงต้องแบบดูหน่อยว่าแบบสมาคมฟุตบอลว่าบางทีนะฮะมันจะมีผลหรือเปล่าเรื่องของลูกฟุตบอลนะฮะ
ครับ ใช่ครับผม
แต่ก็มีคนที่บอกว่าเฮ้ยลูกบอลแกนสปอร์ตเนี่ยที่เอามาใช้ดีมากผมเล่นมาแล้ว
สรุปแล้ว
นักฟุตบอลเองนั่นแหละเฮ้ยลำไม่ดีอย่าโทษปี่โทษกลองเนี่ยถูกป่ะ
ใช่
บอลอะไรเมื่อก่อนเนี่ยบอลแบบหนังกำพร้ายังเล่นได้เลยอ่ะ
บอลหนังกำพร้ามีด้วยเหรอ
<laughs> ก็แบบบอลที่แบบไม่แบบแย่กว่านี้ก็มีอ่ะยังเล่นกันได้เลยบอลขาวดำอ่ะ
อ๋อ ใช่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 
ใช่ไหม
บอลขาวดำด้วยนะ
ใช่
ฮะมีบอลขาวมีบอลดำ
มีบอลขาวมีบอลดำถ้า
แล้วแต่ช่วง
เล่นนานๆไปก็ให้แนะนำว่าขัดขี้ไคลออกนิดหนึ่ง
ถูออกไปถูออกไปอาบน้ำให้สะอาด
<laughs> อ้าวจริงปะล่ะพูดถูกป่ะ
จริงนะฮะก็เป็นเรื่องราวของลูกฟุตบอลนะฮะที่เรานำมาพูดกันว่ามันมีผลต่อการแข่งขันจริงๆ
ครับ มีผลแค่ไหน นะครับอ่ะแต่อย่างที่โค้ชเฮงบอกคำพูดโค้ชเฮงออกมาแถลงนะบอกว่า
นะครับ เอาให้เหมือนเลยเอาให้เหมือนเลยเอาให้เหมือน
เอาให้เหมือนเลย <laughs> ถ้าไม่เหมือนเนี่ย
เอาให้เหมือนเอาให้เหมือน
อาจทางบ้านมีปัญหาได้
วันนั้นโทรคุยกับอากันละ
เอาเหรอ
อาก็บอกดูรายการเราด้วย
จริงป่ะ
อาก็บอกงี้บอกฝากทักแตงโมด้วยนะ
สวัสดีครับ ทักว่าอะไรฮะ
เอา บอก เล่นกูน้อยๆหน่อย
<laughs> นี่โค้ชเฮงบอกว่าโหไม่ไหวเลยเตะกัน
โค้ชเฮงว่าไง
2-3 วันเนี่ยบางทีหนังปริแตกออกมา ทำไมฮะทำไมฮะ
มีท่าหน่อยดิ
เอาไม่ท่าเลยโอ้นี่
อาแกขอมา
อ๋อลูกบอลเนี่ยไม่ได้คุณภาพหรือเปล่าไม่รู้ว่าผ่านการรับรองจากฟีฟ่าได้ยังไงไม่เข้าใจว่าทำไมสมาคมฟุตบอลเนี่ยนะครับ จึงเลือกใช้ฟุตบอลแบบอาจจะเป็นแบบนี้นะฮะเราขออนุญาตพูดแค่นี้แล้วกัน
ครับผมในฐานะที่เป็นคุณอาของเราพวกเรานะฮะ
เออ ใช่นะฮะแต่อันนี้แล้วแต่ทัศนคติของแต่ละคนทัศนะความคิดเห็นแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับบางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ได้นะฮะเดี๋ยวดูกันแล้วกัน
ครับก็ ครับผม อาจจะทำให้มันดูแข็งแรงมากขึ้นนะฮะ
เล่นไปอาจจะชอบก็ได้
ใช่ครับผมแต่สำหรับช่วงหน้านะฮะแน่นอนครับเหมือนเดิมฮะแมตช์แห่งความประทับใจและ
ใครจะไปรู้นะครับ ครับ
Man of the Match ของบอลไทยใช่เลยครับ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของบอลไทยใช่เลยแน่นอนนะครับช่วงนี้แตงโมว่าไงฮะช่วงนี้
บอลไทยใช่เล ย ครับ แมตช์แห่งความประทับใจและ Man of the Match ของเรานะครับ
ครับ
เรานำแมตช์แห่งความประทับใจเกมนี้มาให้ได้ชมกันนะครับ
ครับผม
เป็นเกมที่เจอกันระหว่างโอสถสภานะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า
โห
คนที่เราจะเอามาให้ชมและเป็น Man of the Match ของเราวันนี้เนี่ยได้ยินเสียงกระซิบมาแล้วล่ะนะฮะว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
อืม ครับ
ของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเหมือนกันนะครับ
ครับผมโอ้โห
ต้องติดตามเลยว่าวันนี้จะคือใครและผมว่า
เฮ้ยแต่ สกอร์คู่นี้มันพลิกล็อกเหมือนกันนะ
พลิกล็อกนิดนึงเลยพลิกล็อกเลยเกมนี้นะฮะหลายๆคนเกมนี้ไม่คาดคิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ไหม ครับ
และต้องบอกว่าเกมนี้สนุกมากนะฮะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศเกมนี้กันนิดนึงนะครับเอาล่ะ
ครับผม เอาละ
ไปดูคู่โอสถสภานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่ง
โอ้โห
ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงปีนี้เราอาจจะเห็นไปแล้วนะครับเนี่ยเราเอาควันหลงเก่าๆมาให้ดูนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยนักเตะ หลายๆคนยังอยู่ในทีม
ครับผม
เอกวาล่าอาเชมปงนะฮะ
โอ้โห นี่บุรีรัมย์ บุกโอ้โหหลายจังหวะมากเลยกว่าลูกนี้จะเข้า
เฮ้ย งงปะล่ะลูกเนี้ยเฮ้ยลูกนี้งงเลยนะ
งงเลยฮะ งงเลย
ผมแทบ ลืมไปแล้วว่าลูกนี้มันยิงกันยังไงแต่พอมาดูอีกทีสุดยอดอ่ะ
นาทีที่ 48 นะครับศิริศักดิ์ไฝดงนะครับ 1-0 เนี่ยซ้ำกันไปซ้ำกันมาฮะ
ครับ โห ไปบางทีไปจี้บ้างก็ได้นะ
เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้น
ต้องบอกว่าไฟดง
เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้น
ก็ไปจี้ไฟนะโอ้โห
โอ้โห
ยิงสวยมากลูกนี้นะฮะ
ฮะ
คือโกงงอะฮะ นี่
นี่ก็โอสถสภาก็ล้มลุกคลุกคลานกันเลยนะครับ
โอ้โหยิงสวยจริงๆนะครับ
โอ้โห มุมแคบ
นำไปก่อน 1-0 นะครับทางด้านของบุรีรัมย์นะครับแต่ก็ใครๆก็คาดว่าเกมนี้ต้องจบแล้วแหละ
ครับ
1-0 ก็คงจะไหลมาเป็นเปิดประตูน้ำแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับลาสลัดไคมบี้เนี่ยตีเสมอนะครับเป็น
ครับ
1-1 จากอภิภูสุนทรมนาเวศเนี่ยเปิดให้นะครับ
เพื่อนแตงโมเปิดให้
ใช่นะครับอภิภูนี่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับผมด้วยนะ
ครับผม ครับนี่
และคราวนี้มาครับปุ๊บลาสลัดนี่เขาก็สนิทกับผมเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าถ้าแบบเขายิงเข้าช่วยอ่านให้หน่อยนะ
ครับ ครับ
นี่ปีนี้ยังอยู่โอสถอยู่ปี่นี้ยังอยู่โอสถอยู่นะครับวันก่อนเปิดตัวไป
นี ฮะ แต่แมตช์นี้นะครับใครๆก็ต้องบอกนะครับว่าบุรีรัมย์จะต้องคว้า3แต้มแน่นอนนะครับ
ครับ นี่ไงหลุดมาทางขวาแล้ว
มาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอสถสภา
เรียบร้อยโอ้โห
นี่แอนโทนีโคมินันยิงออกไปนะฮะ
เลือกเอาออกเหรอ
ผมนึกว่าคุณ ศิวรักษ์ปัดนะเมีย
อ๋อแล้วปัดหรือเปล่าวะ
ปัดเปล่าไปนี้เปล่าเขาไปเทที่ไหนมานะเขาไปเทที่ไหนมารู้เปล่า
ไม่โดนเลยเนี่ย อ๋อเพิ่งไปเลสเตอร์มาดิ
ไปเลสเตอร์มา
อ๋อไปกับพวกเอกชัยสำเลอะไรอย่างเงี้ย
ฮะแต่สุดท้ายโดนจนได้แมตช์นี้
โอ้ยนี้มันตอนปีที่แล้วไง
ฤดูกาลนี้ไม่มีแล้ว
ดีมากเลยนะ
โอ
ที่เจอ้กับบริสเบนรอไปนี่ก็เซฟจุดโทษ3ลูกพี่โคตรเหนียวอ่ะจริงๆ
ใช่ ครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะ
อย่างที่บอกนะฮะตอนนี้นักเตะไทยก็มีการไปฝึกซ้อมกับสโมสรต่างประเทศมากมายทีเดียว
เขายอมรับมากขึ้น
ใช่
นะครับต่างประเทศนี้ยอมรับนักเตะไทยมากขึ้น
ฮะ แต่สุดท้ายแล้วก็โดนลูกนี้เข้าไปจริงๆ
ครับ
นะครับ
โอ้โหนี่เกาหัวเลยฮะ
พลิกล็อกเลยโอสถสภา 2-1
ครับก็ทำให้โอสถ
ดูเดี๋ยวดูขอดูคุณเนวินไม่มองหน้าคุณแต๊กเลย
ก็กดเล็กน้อยนะฮะ
ฮะ
อะไรวะ <laughs> อ่ะแล้วก็จบเกมครับเป็นชัยชนะของทางด้านของโอสถสภา M150 สระบุรี
แม่ ครับพลิกล็อกไปจนได้
ชนะนะครับ 2-1 ครับ
ครับอย่างที่บอกไว้ ชนะขนาดนี้แม้ว่าโค้ชแต๊กหน้าตาอาจจะดูเครียดไปหน่อย
ครับ
นะครับแต่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขา
โอ้โหทำผลงานได้ดีในเกมนี้นะครับ
ครับ
ก็คือทางด้านของวรรณพลปุษปาคมนะฮะก็อยากจะให้มาดูกันสักหน่อยว่า Man of the Match ของเราในวันนี้อ่ะจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับผมวรรณพล ปุษปาคมครับตำแหน่งกองกลางครับ ก็เริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกก็ตอนประมาณ 5-6 ขวบครับก็คือไปเตะเล่นกับคุณพ่อที่สนามครับตามคุณพ่อไปเตะบอลครับเพราะคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลครับสมัยก่อน ก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ จนอายุ 12 ปีครับก็เข้าสู่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เลิกเรียนปุ๊บก็ซ้อมบอลเลิกเรียนปุ๊บซ้อมบอลส่วนใหญ่จะมีเวลาพักประมาณวันอาทิตย์ นะฮะแล้วก็ ซ้อมตลอดทั้งอาทิตย์ครับ ตำแหน่งแรกที่เล่นคือเล่นกองหน้าครับแล้วก็ คือกองหน้าก็เล่นบ่อยครับ จนแต่ว่าตอนหลังๆก็เริ่มถอยลงมาพอไม่มีตัวผู้เล่นในตำแหน่ง ตอนหลังก็เริ่มถอยลงมามาเล่นปีกบ้างมาเล่นกองกลางตัวรุกเงี้ยครับแต่ตอนหลังก็มายืนมิดฟิลด์ก็ได้ตัวรุกก็ได้ ก็ตำแหน่งกองกลางตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่คอยสร้างสรรค์เกมให้กับ เพื่อนร่วมทีมครับคอยสร้างสรรค์เหมือนพวกปิดทองหลังพระอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่มีชื่อเป็นคนทำประตูครับแต่ก็อาจจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้มันเกิดเป็นผลสกอร์ได้ครับ ผมว่านักฟุตบอลที่ดีคือควรต้องมี ความมีวินัยในตัวเองครับเพราะว่ามันรับผิดชอบค่อนข้างสูงอะครับมัน คือคุณอาจจะซ้อมมากต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่นนะครับคือการทำงานของคนอื่นอาจจะทำงานตลอดแต่ของ อาจจะทำงานแค่5วันหรือ3วัน5วันเงี้ยแต่ของคุณคุณทำงานเกือบทั้งอาทิตย์อะครับแล้วก็เป็นงานที่หนักหนักแล้วก็ทำงานตลอดทั้งปีเกือบทั้งปี ทำให้มันดีที่สุดอะครับแล้วผล ที่เหลือมันจะเป็นไงก็คือก็แล้วแต่โชคแล้วแต่อะไรเงี้ยครับแต่คือในส่วนตัวก็คือถ้าทำดีที่สุดแล้วมันก็โอเคครับผลที่ตามมามัน ก็ควรจะออกมาดีในเมื่อเราทำดีไปแล้ว ก็กดดันนะครับบางทีเล่นแล้วแบบอุ๊ยบางคนอาจจะพูดว่าเออได้มาเพราะพ่อหรืออะไรเงี้ยแต่ผมอยากให้มาดูที่ในสนามมากกว่าอะไรเงี้ยครับว่าเออเรามาด้วยตัวเราเองเราไม่ได้มาเพราะแบบนามสกุลเพราะอะไรเงี้ยครับก็คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ประทับใจก็แมตช์ที่สโมสรโอสถสภาชนะเมืองทอง 5-1 อะครับเพราะว่าเป็นคนยิงด้วย ก็เป้าหมายก็คืออยากจะติดทีมชาติอะครับแล้วก็อยาก จะลงเล่นให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ อาจจะลงบ้างไม่ได้ลงบ้างอะไรเงี้ยครับอยากจะทำให้มันเป็น 11 ตัวแรกที่แบบที่ถาวรอะไรเงี้ยครับให้มันมีความต่อเนื่องในการเล่นมากกว่านี้
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบอลไทยใช่เลยนะช่วงนี้นะครับก็เป็นคำถามโลกแตกเหมือนเคย
บอลไทยใช่เล ย ครับ ใช่แล้วฮะ
แฟนเพจของรายการบอลไทยใช่เลยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เสื้อรุ่นใหม่ของแต่ละทีมกำลังออกมา
ครับ โอ้ใช่หลายๆทีมเลย
พอออกมาเนี่ยเขาต้องเปิดโควต้าให้กับแฟนบอลแต่ละทีมซื้อก่อนจองก่อน
ชลบุรีไงชลบุรีไง
ครับ
ออกมาแป๊บเดียวเสื้อที่มีคอปกอ่ะ
ต้องถือว่าเป็นอะไรแตงโม
โอ้โห เขาคือตอนนี้แฟนบอลเนี่ยไปซื้อกันเต็มมากเลยนะฮะคือซื้อเยอะจนมันขาดตลาดเลยตอนนี้ผมว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยผมถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากเลยนะ
ครับนี่ โอ้โหแตงโมพูดประโยคนี้เท่เลยอ่ะ
คือ พี่หนุ่มผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังอินกับฟุตบอลและเรากำลังทำในสิ่งที่ถูก
ใช่ ครับผม
เพราะว่าเราสนับสนุนของแท้
แล้วใครชอบนักเตะคนไหนนะสกรีนเบอร์ได้เลย
สกรีนเบอร์ได้เลย
หรือสกรีนเป็นชื่อตัวเองก็ได้
แล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิด
ใช่ครับ
แล้วมันคุ้มค่ามีผลทางจิตใจเวลาคุณเข้าสนามบอลไปคุณใส่เสื้อของแท้แล้วตัวเราไม่ถึงพันเอางี้ดีกว่าตัวไม่ถึงพัน
แล้ว มีชื่อตัวเองด้วย
มีชื่อตัวเองคุณอยากได้ชื่อนักบอลก็ทำได้ผมว่าดีมากเลยและสนับสนุนให้ทีมของตัวเองเนี่ยพัฒนาไปด้วย
ครับ ทำได้ ครับ
อย่างนี้ทีมพอเอาเสื้อสมมติย้ายตัวดังๆมาใช่ไหมอย่างล็อบบี้ฟาวเลอร์ตอนนั้นมาเมืองทองปุ๊บขายเสื้อได้ใครก็อยากซื้อใครก็อยากทำนะฮะเอานักเตะดีๆเข้ามา
ถูกต้องครับผม แต่รอสักครู่เพราะว่าเราต้องเอาใจแฟนบอลของทุกๆทีมก่อน
ใช่ให้เขาซื้อกันก่อนนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวบอลไทยใช่เลยเราก็จะแจกเหมือนเดิม
ครับผมถ้าใครจะรอก็รอสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะแต่รับรองเดี๋ยวเอามาแจกแน่นอนนะครับ
นะฮะ ครับผม ชัวร์
ใครอยากได้เสื้อบุรีรัมย์ก็ request กันเข้ามาใครอยากได้เสื้อทีมไหนก็
ครับ
request กันเข้ามาเราจะไปเอามาให้ท่านผู้ชมนะฮะบางทีนี่มีหมวกด้วยไงปีที่แล้วเรามีหมวก
ครับ มีหมวกผ้าพันคอ
มีหมด
มีเสื้อเชียร์มีทุกอย่างหมดครบ souvenir ครบนะฮะ
ใช่นะฮะแล้วก็มีกระป๋องด้วย
กระป๋องอะไรนะ
กระป๋องน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ
กระป๋องน้ำแบบเป็นโลโก้ทีม
งั้นเลยนะ
ใช่
ปามาให้หรือว่าเอามายื่นให้
<laughs> แนะนำว่า
ปาเข้า
เราจะเอามาให้
มาในรายการหรือว่าเรามอบให้
ถ้าปลาเนี่ยไป แถวแถวลงทางด่วนมานิดเดียวเลยพระรามสี่หน่อยนึงนะ
ฮะ
เลี้ยวซ้ายลงมา
ปาด
ยูเทิร์นรถนิดนึงเข้าสนามไป
ครับท่าเรือฮะ
นะฮะ <laughs> จะบ้าเหรอไม่มีโอ้โห
น้ำท่าเรือดีกว่า
ไม่มี
เอ้า
มา
มาดูคำถามดีกว่า
ครับ
นะครับก็ลองนึกสภาพมันดูนะครับว่าสนามฟุตบอลตอนนี้ก็มาตรฐานสากลหมดแล้ว
ครับผม
นะครับทั่ว รอบๆสนามเนี่ยเวลาที่เตะฟุตบอลออกไป
ครับ
ก็ต้องมีเด็กเก็บบอล
ใช่
นะฮะ ครับผม
พอมีเด็กเก็บบอลเสร็จแล้วเด็กเก็บบอลเนี่ยจะเป็นแบบโอ้โหเวลาบอลมาเนี่ยจะดีใจมากเลยนะดีใจหุยฉันได้เก็บบอลแล้ว
ใช่ ใช่
ผมเคยได้เก็บบอลแล้วนักเตะคนไหนมาอยากเห็นนักเตะใกล้ๆจะถือเข้าไปแล้วเอาไปให้
เอาไปให้
เป็นคนมีมารยาทนะฮะแล้ว
ใช่ ครับดูเท่มากด้วย
ไอ้นักบอลที่เตะออกมันเดินมาจากฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็เดินไปให้มัน
ไกลมากเลยไกลมาก
โอ้
คราวนี้มันมีประเด็นเลยแตงโม
ครับ
เกิดเกมมันต่อเนื่องกันยาวเลย ไม่มีใครเตะออกเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าเตะเด็กเก็บบอลเราทำยังไง
อ๋อ
ขั้นเวลา
ถ้าผมเคยในฐานะที่เคยเก็บบอลมา ผมก็จะไปยืนด่านักเตะ <laughs> ดูเป็นคนแย่มากเลยเนาะนะพี่หนุ่ม
เมื่อกี้คุณยังพูดเรื่องวัฒนธรรมอะไรที่ดีอยู่เลยนะ
อ๋อเหรอไม่ดีอันนี้ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ก็คือเหมือนกับว่าถ้าไม่มีอะไรทำบอลไม่มา ก็นั่งดูบอลไง
เออ
ก็นั่งดูบอล
หรือว่ายืดกล้ามเนื้อ หรือว่ายืดกล้ามเนื้อแบบ
Stretching ยังไงพี่
stretching ไปทำไงฮะ โอ้โหมาอีกแล้ว
อย่างนี้นะฮะ
นะฮะ
กำลังได้กำลังได้
จะเมื่อยนะ
เมื่อยเมื่อยจริงเลยแหละ
พี่ก็เมื่อย หลังเลิกอัดรายการเราไปนะ
ดีดี
ไปนวดกันหน่อยไหม
ใช่ฮะ
แต่ตอนนี้ไปฟังคำตอบจากท่านผู้ชมก่อนครับ
คงจะนั่งรอครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ด่าก็คงจะด่ากองหน้าครับ ว่าแม่งทำไมไม่เตะออกสักที ว่าแม่งทำไมไม่เตะออกสักที ว่าแม่งทำไมไม่เตะออกสักที
ก็ถ้าลูกบอลออกครับถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะทำไงก็บางทีก็เอาหินเขวี้ยงหัวกรรมการเล่นนะฮะ
ก็เอาหินเขวี้ยงหัวกรรมการเล่นนะฮะ
หรือไม่ก็เขวี้ยงโกครับ
หรือไม่ก็เขวี้ยงโกครับ
เต้นท่าแปลกๆกำลังสไตล์หรือว่าอะไรหล่ออย่างเงี้ยครับ มันไม่มาสักทีฟุตบอลเนาะเนาะเนาะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
ครับ ชวนกรรมการเล่นไพ่ไปเลยพี่ เล่นไพ่ไปเลยพี่
เล่นไพ่ไปเลยพี่
ถ้าฟุตบอลไม่เข้ามาหานะก็วิ่งเข้าไปหามันเลยครับ ก็วิ่งเข้าไปหามันเลยครับ
ก็ วิ่งเข้าไปหา
โอ้ยสุดยอดเลยนะฮะก็คิดกันเข้ามานะครับว่า แล้วแต่คนแล้วกันว่าใครอยากจะทำอะไรนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นพี่นี่ต้องแบบไปดีดหนังหูใครไหมฮะ
ของพี่นี่ไม่ต้องดีดหนังหูครับผม
ครับ แล้วไปดีดหนัง
ของพี่ดีดหนังอย่างอื่นนะ จะได้มันกว่า
เออเหรอต้องท่านี้ด้วยนะ
จะมันกว่าเยอะเลยจะมันกว่าเยอะเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับความคิดเห็นนะครับที่แหมอุตส่าห์มาบอกกับเรานะฮะว่าถ้าคุณไม่มีอะไรทำในช่วงเก็บบอลคุณจะทำอะไร
ครับ ครับผม
นะครับชอบจริงครับ
ฮะแล้ววันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าจากลาคอสครับผม
และแน่นอนครับหน้าผมจากเกตสยามครับ
และติดตามข่าวสารรายการบอลไทยใช่เลยที่ Facebook และ
Twitter ด้านล่างนี้นะครับ
Instagram ของเราสองคนด้วย
ถูกต้องนะฮะฝากตามกันหน่อย
ครับ
นะครับ
ก็วันนี้นะฮะเวลาหมดแล้วนะครับ ผมและแตงโมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ